สวัสดีค่ะเพื่อนๆพยาบาลทุกคนนะคะ ชื่อเบญจินะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะทำงานอยู่ที่แผนกศัลยกรรมกระดูกของโรงพยาบาลเฮลิโอเซาคัมคลินิกในเมืองวิสบาเดนรัฐเฮสเซนของประเทศเยอรมนีนะคะ ปัจจุบันทำงานได้ 9 เดือนแล้วนะคะที่นี่ และก็หลังจากสอบใบประกอบวิชาชีพพยาบาลที่นี่ผ่านนะคะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เลยถือโอกาสที่จะมาแบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาทำงานที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะเอามาบอกเล่าในวันนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นความจริง แล้วก็เกิดขึ้นกับเราทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่เจอนะคะ ก็ที่ตัดสินใจมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่เราทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ไทยได้ประมาณ 7 ปีแล้วนะคะทำงานทั้งเป็นข้าราชการ แล้วก็ลาออกมาอยู่เอกชน รวมถึงไปเรียนต่อเฉพาะทางมาบ้างแล้วนะคะแต่มันก็มีหลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่เรายังต้องหันมาถามตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนแก่เลยเหรอ คือการขึ้นเวรเช้าบ่าย บ่ายดึก แล้วก็วันลาพักร้อนเนี่ยมีจำกัดนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีบางช่วงที่มันก็เหนื่อย แล้วก็พยายามมองหาอะไรใหม่ ๆทำนะคะ แต่มันก็ไม่ค้นพบนะคะ เพราะว่าตลอดชีวิตเราเนี่ยเคยทำแต่อาชีพนี้ เคยเป็นแต่พยาบาลมานะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องไปทำอะไร เพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะขึ้นเวรตามปกตินั่นแหละ ก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ไปปริ้นเอกสารของโครงการ CareVisionCompany มาจากที่ไหน มาเป็นชุดเป็นปึกใหญ่ ๆ เลย แล้ววางแหมะไว้บนโต๊ะหน้าแผนกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเห็นนะคะ แล้วก็ลองอ่านดู อ่านอ่านดูทั้งหมด แล้วรู้สึกว่าสนใจทันที แล้วก็ตัดสินใจเข้าร่วมสัมมนาณตอนนั้นเลยนะคะ หลังจากสัมมนาเสร็จเราก็ตัดสินใจเข้าเริ่มเรียนภาษากับโครงการ CareVisionCompany เลยทันทีนะคะ ก็ที่เลือกมากับ CVC นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเอาตรงๆเลยนะคะ ไม่รู้จักโครงการอื่นเลย แค่เราได้อ่านเนื้อหาข้อมูลแล้วเราก็เลยรู้สึกสนใจ แล้วก็ตัดสินใจตรงๆตอนนั้นเลยว่าจะมานะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือได้ยินว่าตอนนั้นนะ CVC ทำเอกสารให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแปลเอกสาร ส่งเอกสารไปเทียบคุณวุฒิหรือว่าจะเป็นการ contact กับนายจ้างนัดสัมภาษณ์ซ้อมสัมภาษณ์ให้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นหน้าที่ของ CVC หมดเลยที่ทำให้เรา และที่สำคัญทุกคนมันลงทุนน้อยมาก ลงทุนหลักหมื่นนะคะ แต่จริงๆ เราอาจจะต้องจ่ายเป็นหลักแสนเลยก็ได้นะคะ แล้วที่เราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ย เราก็ได้คืนมาทุกบาททุกสตางค์ในวันที่เท้าของเรามาเหยียบที่เยอรมันนะคะ นี่เป็นความจริงที่เราผ่านมาแล้วนะคะ การเรียนภาษาเยอรมันนะคะ เป็นการเรียนแบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ภาษาเยอรมันค่อนข้างยากจริงๆนะคะ เราเองก็เริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากศูนย์เลยไม่เคยมีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยนะคะ การแบ่งเวลาเรียนของเราคือ เราจะพยายามขึ้นเวรเช้ากับเวรดึก เพื่อที่จะเอาเวลาเวรบ่ายเนี่ยมาเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาในการเรียนส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาของเวรบ่าย ช่วงบ่ายสามถึงประมาณ 2-3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มเนี่ยแหละค่ะ ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ช่วงของแต่ละการเรียนนะคะ อันนี้ของเราเมื่อปี 2 ปีก่อนแล้วนะคะ ค่อนข้างนานมากแล้ว แล้วก็ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือพยายามเข้าเรียนให้ตรงเวลา แล้วก็มีส่วนร่วมในคลาสให้มากๆนะคะ ถามว่าการดูวิดีโอย้อนหลังสามารถทำได้ไหม ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แต่เราเองก็ได้ลองทำด้วยตัวเองแล้ว มันรู้สึกว่าพอดูคลิปไปรีไปรีมารีหน้ารีหลังนะคะทำให้มัน รู้สึกว่าใช้เวลามากกว่าปกติมากกว่าการที่เราเข้าเรียนอีก กลายเป็นว่าเสียเวลาชีวิตไปซะงั้นเลยนะคะ ก็สิ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆได้ก็คือการเข้าเรียนในคลาสนะคะ เพราะว่า เวลาครูถามเนี่ยมันก็จะเกิดความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้น รวมถึงกับการมี contact แล้วก็ participate กับเพื่อนๆในคลาสนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะพยายามหาคำศัพท์อะไรใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้หรือประโยคเท่ๆเก๋ๆเอามาพูดกันนะคะ ก็ทำให้เราเรียนรู้กันได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ดีกว่าการมานั่งดูวิดีโอย้อนหลัง ซึ่งมันค่อนข้างยากนะคะ เราต้องเรียนภาษาเยอรมันของโครงการ CVC เนี่ยเลเวล A1 แล้วก็เลเวล A2 แล้วก็ไปสอบให้ผ่านนะคะ หลังจากสอบผ่านเนี่ย เราก็ จะนำใบ cert นะคะ และเอกสารต่างๆ รวบรวมกันเพื่อส่งไปเทียบคุณวุฒินะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ระหว่างที่เรารอเอกสารเทียบวุฒิค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เรียนรู้และทบทวนภาษาเยอรมันนะคะ เพราะ CVC ไม่ปล่อยให้เราเว้นว่างแน่นอนค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เรารอเอกสารเทียบวุฒิ CVC นะคะจะส่งโปรไฟล์ของเราทั้งหมดเนี่ย ไปให้นายจ้างนะคะ ก็คือโรงพยาบาลต่างๆ ที่อยู่ในรัฐเฮสเซนหรือรัฐอื่นๆ ที่อยู่ในละแวกเดียวกันเนี่ย ให้เขาเลือกเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราถูกรับเลือกแล้วเนี่ย CVC นะคะ ก็จะเริ่มซ้อมสัมภาษณ์ให้เรานะคะ แล้วก็ทำการสัมภาษณ์แบบออนไลน์ และหลังจากที่เราได้งานแล้ว เราก็แค่รอเอกสารทุกอย่างมาให้ครบ แล้วก็ทำการยื่นวีซ่าได้เลยค่ะ ก็หลังจากที่เอกสารครบนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการยื่นวีซ่านะคะ ตอนก่อนที่เราจะมาเนี่ย ก่อนบินนะคะ พอหลังจากที่เราได้วีซ่าแล้วเนี่ย เราต้องไป swab โคโรนาโควิดนะคะ ด้วยวิธี RT-PCR ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้น่าจะไม่ต้องแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา คิดว่าไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับไทยไป CVC นะคะก็จะทำหน้าที่นอกจากเรื่องเอกสารแล้วนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการชำระค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ที่จำเป็นในการที่เราจะต้องบินไปประเทศเยอรมันอาทิเช่นนะคะ ค่า swab โควิด ค่าตรวจเลือดที่เป็นหัดเยอรมันนะคะ ที่นี่จะต้องคัดกรองก่อน ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็แค่ต้องไปฉีดวัคซีนแค่นั้นเองค่ะ ค่าเครื่องบินเอยนะคะ รวมถึง เมื่อเราบินมาถึงเยอรมันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่างที่เราได้พูดก่อนหน้านี้แล้วว่า CVC จะคืนเงินค่ามัดจำทุกบาททุกสตางค์ให้เราเป็นเงินยูโรนะคะ ในวันที่เท้าของเรามาเหยียบที่นี่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆในภารกิจส่วนตัวก็คือ อย่าลืมไปทำซิม eSIM นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันถือว่าเป็นการรักษาเบอร์ที่ไทยไว้ในมือถือของเราโดยเป็นซิมที่ไม่มีชิ้นส่วนนะคะ ก็พอหลังจากที่เรา Urlaub หรือลาพักร้อนนะคะ กลับบ้านที่ไทยไปเราก็จะได้กลับมาใช้เบอร์เดิมนะคะ รวมถึงธุรกรรมทางการเงินนะคะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากโอนเงินยูโรจากที่เยอรมันกลับไปที่ไทยบ้างนะคะ ก็พยายามนะคะไปอัปเดตนะคะ internet banking ของเราหรือบัตรเครดิตบัตรเดบิตต่างๆนะคะ ให้สำหรับใช้ต่างประเทศนะคะ รวมถึงอย่าลืมพกตังมาด้วยนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆที่นี่รายได้นะคะ ถือว่าค่อนข้างโอเค สามารถช้อปปิ้งได้ใช้จ่ายได้สบายไม่ลำบากนะคะ รวมถึงกับเสื้อกันหนาวนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆเองก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ถือว่าเป็นราคาตามค่าครองชีพก็แล้วกันนะคะ <laughs> ก็เมื่อมาถึงที่เยอรมันแล้วนะคะ สิ่งที่เราสัมผัสได้เลยก็คืออากาศเริ่มเย็นลงนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนของ ปีที่แล้วนะคะ ค่อนข้างเย็นเลย แต่เรายังต้องใส่แค่แจ็คเก็ตเบาๆไปก่อนนะคะ อากาศยังไม่ได้เป็นเลขตัวเดียวหรือว่าติดลบอะไรนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปซูเปอร์มาร์ทอะค่ะ เขาจะพูดกันแบบเป็นเรื่องปกติเลยว่าฮัลโหลคือทักทายปกติ แต่ด้วยความที่เราอยู่ไทยเราก็ไม่ค่อยชินเนาะวันแรกวันที่2ในการมาอยู่ที่นี่ เราก็จะต้องมีคำถามในใจว่าเฮ้ยฮัลโหลแล้วต้องตอบอะไรต่อไหมนะคะ <laughs> ซึ่งไม่ต้องก็ได้นะคะ มันเป็นการทักทายฮัลโหลแล้วก็ Tschüss นะคะ เป็นการทักทายที่เป็นเรื่องปกติของที่นี่อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปพูดอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนการคมนาคมที่นี่นะคะดีมากเลยนะคะ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันในการ เช็คดูได้นะคะว่ารถบัส รถไฟ หรือว่ารถรางในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมากี่โมง แล้วเราต้องไปต่อรถที่ไหน ต้องเดินกี่โล ต้องเดินกี่เมตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับพวกเราที่มาอยู่ใหม่ ส่วนเรื่องภาษานะคะ เราเรียนมาอีกแบบนะคะ แต่พอมาถึงที่นี่นะคะ เราก็จะเจอภาษาพูดอีกแบบนึง ซึ่งมันรวดเร็วมากนะคะ บอกเพื่อนๆได้อย่างเดียวว่า เวลาเท่านั้นนะคะที่จะช่วยเยียวยา แล้วก็การฝึกฝน แล้วก็พูดเยอะๆเท่านั้นนะคะที่ช่วยเยียวยาค่ะ เพราะว่า เรายังมีปัญหาการฟังอยู่เลยค่ะ กับการที่มาอยู่ที่แรกๆนะคะ แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปนะตอนนี้ 9 เดือนเข้าเดือนที่ 10 แล้วนะคะ รู้สึกว่าฟังรู้เรื่องมากขึ้นเยอะเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ไปทำงานใช้ชีวิตติดต่อเอกสารข้าราชการหรืออะไรอื่น ๆ ที่ในเมือง เราก็สามารถ ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนการทำงานที่นี่นะคะ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ ว่าเราทำงานอยู่ที่แผนกศัลยกรรมกระดูกของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ มีเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกเหมือนที่ไทยนะคะ แต่ช่วงเวลาจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ อย่างเช่นเวรเช้าขึ้นเวร9โมงอ่ะขึ้นเวร6โมงเช้านะคะ ลงเวรบ่าย2ส่วนเวรบ่ายขึ้นเวร12นาฬิกาลงเวร20น ส่วนเวรดึกขึ้นเวร2ทุ่ม ลงเวร6โมงเช้านะคะ เวรดึกจะค่อนข้างยาวนานที่สุดนะคะ แต่ทางนั้นทางนี้เนี่ยการขึ้นเวรที่นี่นะคะ ต่อวันไม่เกิน 8 ชั่วโมงแน่นอนค่ะ ขึ้นเวรวันละเวรเท่านั้นนะคะ ไม่มีการควบกะตลอดระยะเวลาที่อยู่มานี่ เราไม่เคยขึ้นเวรเช้าบ่ายหรือบ่ายดึกหรืออะไรเลยนะคะ เคยขึ้นแต่เวรเดียวทั้งนั้น แล้วก็เราจะชอบมากเลยนะคะ หลังจากที่เราลงเวรเช้าเนี่ย เวลาตอนบ่าย2เป็นเวลาที่เหมาะมากต่อการไปเดินเล่นช้อปปิ้งไปใช้ชีวิตซะให้เต็มที่เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานที่นี่น่ารักนะคะ เป็นกันเองแล้วก็สอนงานค่ะ ที่นี่เขาจะเน้นการพูดจากันตรงๆนะคะ ถ้าเพื่อนร่วมงานเขาไม่พอใจเรา เขาจะบอกเราตรงๆเลยว่าเราทำอะไรผิด ซึ่งเราต้องยอมรับนะคะ การมาอยู่ที่นี่เราต้องเปิดใจนะคะ ต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะ ต่อให้เราจะ จบเฉพาะทางจากที่ไหน เป็น ตำแหน่งใหญ่โตมาจากที่ไหนเป็นหัวหน้าอะไรก็ตามนะคะ มาอยู่ที่นี่เราเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ เราต้องเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ตรงกับความคิดของเรา หรือเราไม่เข้าใจนะคะ เราก็สามารถแย้งเขาไปตรงๆได้เลยเหมือนกันค่ะ ที่นี่นะคะ เน้นการใช้เหตุผลและพูดจากันแบบตรงไปตรงมานะคะ ต่อให้เขาเคยมีปัญหาอะไรกันบนวอร์ดเนี่ย ทุกอย่างหลังลงเวรนะคะ ทุกอย่างจบค่ะ เริ่มใหม่ก็คือเรื่องใหม่แล้วนะคะ อุปสรรคนะคะในการทำงานที่นี่ จะไม่พ้นเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องภาษาค่ะ เราต้องใช้ภาษาซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเนาะ สิ่งที่เราค้นพบก็คือภาษาเรายังไม่ได้ดีพอนะคะ ในการที่เรามาอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่จะช่วยเราได้คือเราต้องพูดเยอะๆ พยายามเรียนรู้เยอะๆ จดไปเลยค่ะคำไหนที่เราไม่เข้าใจ แต่คนที่จะช่วยสอนเราเนี่ย นอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็คือคนไข้นะคะ เพราะว่าคนไข้ที่วอร์ดเนี่ย เวลาที่เขาต้องการอะไรเขาจะกดกิ่งค่ะ แล้วพอเขากดกิ่ง เราก็ต้องเข้าไปถามเขาว่าเขาต้องการอะไร นั่นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นว่าเราจะโฟกัสมันเยอะมากขึ้น เพราะเราจะพยายามฟังให้รู้เรื่องว่าคนไข้จะพูดอะไรกับเรา จะขอให้เราช่วยเรื่องไหน จะขอให้หยิบอะไรอยู่ตรงไหนของห้อง จะไปเปิดหน้าต่าง จะไปเปิดม่าน จะไปหยิบของบนตู้ชั้นบนชั้นล่างซ้ายขวา หรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งพวกนี้นะคะจะทำให้เราได้ศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้งานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวเรามีอย่างหนึ่งที่เราค่อนข้างประทับใจมากๆสำหรับการทำงานที่นี่นะคะ ก็คือหมอค่ะ หมอที่นี่เนี่ยเขาจะมองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะคะ ก่อนจะหยิบชาร์ตไปใช้เนี่ยเขาจะขอเราก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เสร็จเราก็แค่บอกเขาค่ะว่าเราไม่เสร็จ แล้วเขาก็จะมาทีหลัง จะไม่มีการมาหยิบชาร์ตไปต่อหน้าต่อตาเรา สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ เขาจะให้เกียรติเรามาก แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เราเนี่ยแหละคือเพื่อนร่วมงานของเขา แล้วเขาก็คือเพื่อนร่วมงานของเรา เราพึ่งพาอาศัยกันนะคะ และเราไม่ใช่ลูกน้องใครนะคะ ค่ะ นอกจากการทำงานในทุกๆวันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะโฟกัสนะคะ หน้าที่ของเราที่ต้องทำให้สำเร็จคือการสอบใบประกอบวิชาชีพพยาบาลที่เยอรมันให้สำเร็จนะคะ ส่วนตัวเรานะคะ เราต้องสอบทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือการสอบภาษาเยอรมันในระดับ B1 ทางการพยาบาลหรือ B2 นะคะ เป็นที่เป็นแบบภาษาเยอรมันทั่วไป ส่วนอันที่2นะคะก็คือการสอบพูดนะคะ เป็นการสอบจบนะคะ เพื่อที่จะ สอบเพื่อรับใบประกอบวิชาชีพเยอรมันนะคะ ส่วนตัวเรานะคะ หลังจากที่เราไปถึงประเทศเยอรมันประมาณเดือนกันยานะคะ เราก็ลงสอบเลยค่ะ เดือนธันวา โชคดีนะคะ ที่เรามีเพื่อนนะคะ ช่วยกันติว แล้วก็สามารถสอบผ่านได้ หลังจากที่ไปอยู่เยอรมันแค่ 3 เดือนเองค่ะ เราถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ส่วนการสอบเทียบคุณวุฒิก็คือสอบพูดนะคะ มันจะมีข้อบ่งชี้ไว้เลยว่าเราต้องเทียบวุฒิที่แผนกไหนบ้าง ในเป็นระยะเวลากี่เดือนนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยต้องไปอยู่ที่แผนกศัลยกรรม ซึ่งศัลยกรรมกระดูกก็นับว่าเป็นศัลยกรรมนะคะ แล้วก็อยู่ 4 เดือน รวมถึงแผนกนิวโรนะคะ ก็คือศัลยกรรมประสาท ก็ไปอยู่ทั้งหมด 1 เดือนนะคะ เราเทียบคุณวุฒิทั้งหมด 5 เดือนนะคะ ซึ่งโรคหรือโจทย์ข้อสอบในการที่จะสอบพูดเพื่อเทียบคุณวุฒิเนี่ย ก็จะอยู่ในข้อบ่งชี้ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะคะ ในวันที่เราไปสอบเทียบคุณวุฒิก็คือสอบพูดนั่นเองนะคะ เราจะหยิบกระดาษมาทั้งหมด กระดาษวางไว้บนโต๊ะทั้งหมด 3 แผ่น เราหยิบมา 2 แผ่นเพื่ออ่านนะคะ มันก็จะมีโรคที่เกี่ยวกับระบบทางศัลยกรรมให้เรานะคะ รวมถึงทางระบบประสาท เราเลือกได้เป็นโรคสโตรกนะคะ เราก็เลือกมา 1 แผ่นเพื่อตอบคำถาม ในนั้นจะมีโจทย์ เล่าเรื่องเคสคนไข้นะคะ แล้วก็มีคำถามทั้งหมดให้เราตอบคำถามทิ้งไว้ เวลาการสอบทั้งหมดนะคะ 45 นาทีค่ะ ในการเตรียมก็คือเขียนคำตอบลงในกระดาษที่เราจับขึ้นมาได้อะค่ะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ และใช้เวลาที่เหลือ 30 นาทีในการตอบคำถามค่ะ หลังสอบเสร็จนะคะ กรรมการจะแจ้งผล ณตอนนั้นเลยไม่นานนะคะ ก็เราก็สอบผ่านรู้สึกตอนนั้นดีใจมากๆ รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเตรียมตัวมาพอสมควรนะคะ แต่ก็ใช้เวลาไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะที่เราสอบผ่าน หลังสอบผ่านและได้รับใบประกอบวิชาชีพพยาบาลที่ประเทศเยอรมันมาเรียบร้อยแล้ว ภาระหน้าที่เราก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองได้ทั้งหมด โดยมีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและหัวหน้าที่น่ารักนะคะ คอยเป็นที่ปรึกษาให้เราค่ะ คิดแค่ว่านะคะเพื่อนๆ เราอยู่ที่ไทยเราใช้ภาษาไทยในการสื่อสารมากแค่ไหน อยู่ที่นี่เราต้องทำให้ได้แบบนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์เอ่ย การประสานงานกับเพื่อนในแผนกอื่นๆ การแอดไวคนไข้นะคะ หรือแม้กระทั่ง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเราคือการรับโทรศัพท์สายนอก เวลาที่ญาติคนไข้โทรมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโทรมาปุ๊บพูดรัวภาษาเยอรมันรวดเร็วมากทำให้เรายังจับใจความไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็จะบอกเขาว่า เออเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณช่วยคุยกับเพื่อนร่วมงานฉันก่อนนะคะ ก็จุดๆนี้นะคะ ก็ยังเป็นอุปสรรคสำหรับเราอยู่นะคะ แต่เราก็จะพยายามต่อไปค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ การมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันด้วยอาชีพพยาบาลวิชาชีพนะคะ ถือว่าดีนะคะ ตรงตามวัตถุประสงค์ของชีวิตที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ก็คือ การที่ไม่ต้องเอาเวลาทั้งวันเนี่ยไปอยู่แต่ที่ทำงานค่ะ หลังเลิกงานเรามีเวลาให้กับตัวเองได้ใช้ชีวิตหรือรีแลกซ์ในช่วงเวลาหลังเลิกงานนะคะ พักร้อนนะคะ อย่างน้อย 30 วันไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ดอกไม้สวยค่ะเงินเดือนนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีไม่ลำบากนะคะ ถามว่าคิดถึงที่ไทยไหมคิดถึงมากค่ะ เพราะว่าครอบครัวเราทั้งหมดอยู่ที่ไทยนะคะ เราไม่ได้มีใครเลยที่นี่ ใช้ชีวิตตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆที่ไทย แล้วก็มาหาเพื่อนข้างหน้านะคะ ถามว่าจะอยู่เยอรมันต่อไปไหม คิดว่านะคะตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะขอใช้ชีวิตที่นี่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆพยาบาลที่อยู่ที่ไทยที่สนใจอยากจะมาทำงานที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะสวยเที่ยวได้เมืองน่าอยู่อากาศดี ภาษายากจริงค่ะ แต่เราทำได้ ถ้าเราคิดถึงบ้านก็แค่บินกลับนะคะ อย่างน้อยๆเลย สิ่งที่เราได้รับจากที่นี่ ก็คือเวลาในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ลาไปก่อนค่ะ